สวัสดีครับ คลิปนี้ขอพาเพื่อนๆ ทั้งหลายมาชมเครื่องราง เครื่องรางเก่าๆ บางทีเราก็ไม่รู้จักที่มา รู้แต่ว่าเป็นของเก่า น่าสะสม ก็เก็บก็เล่นครับ ผมเล่นทุกอย่าง วัตถุมงคล พระเครื่อง เนื้อผง เนื้อดิน เนื้อชิน เนื้อโลหะ เนื้อว่าน เหรียญ มีบ้าง แบงค์ เงินกระสาบ สแตม บอนไซ ไม้ประดับ ของเล่นสังกะสี ของเก่า ของแต่งบ้าน เครื่องแกะสลักเป็นไม้ ของหล่อเป็นโลหะ เล่นหมดครับ เล่นจนลูกเมียละอา มันเป็นความสุขครับ เพราะผมเป็นคนชอบศิลปะ เรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ชิ้นแรก อันนี้เป็นน้ำเต้าครับ ไม่ทราบที่ ไม่ทราบคณาจารย์ปลุกเสก แต่ชาติกับรักเก่ามากครับ ชาติสี ออก เหมือนเลือดหมู ไม่แดงแจ๊ดครับ น่าจะเป็นผงว่านปั้น เชือก ที่ถักเก่ามากครับ มันเป็นการศึกษา รัก การล่อนการกระเทาะผิวรัก ที่เก่าแห้งด้าน มันเป็นอย่างไร ถ้าเราดูให้คุ้นตาดูให้เป็นนะครับ เราไปเจอพระที่เคลือบรัก หรือว่าวัตถุมงคลอะไร เราก็จะทราบและรู้ดีครับ ด้วยการชินตาของเราครับ เพราะแบบนี้แท้แน่นอนครับ อีกชิ้นหนึ่งครับ เป็นน้ำเต้า รัก ร่อนเป็นแผ่น เชือกที่ถักเป็นเชือกปอเก่า เป็นขุยยุ่ย แห้งสนิทครับ มีผิว ที่กระเทาะ เป็นชั้น มีรอยจานด้วยครับ ทรงน้ำเต้าสวย ปากรูน้ำเต้ามีฝังตะกรุดทองด้วยครับ งานแบบนี้ มันไม่ค่อยได้เจอ นะครับ ใครเขามีก็คงไม่มาปล่อยให้เรา ชิ้นนี้ผมขอตื้อเขาอยู่ต้องนานครับ เพื่อเขาจะปล่อยให้ เขาแขวนใส่พวงกุญแจไว้ แค่เห็นก็ชอบแล้วครับ เราชอบของเก่า ยังไงซะ ก็ต้องเอาให้ได้ สู้ราคาเขาครับ เพราะมันหาไม่มีแล้วครับ ของแบบนี้ ฟันธงเลยครับ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์พอครับ ขี้เกียจฟังพวกที่พูดว่า แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ สงสัยไม่ได้เรียนเลขนะครับ เปอร์เซ็นต์น่ะเขามีแค่ร้อยเต็มที่แล้วครับ ร้อยละ ไม่มีล้านละหรอกครับ เปอร์เซ็นต์ไม่มีถึงล้าน ทำไมชอบจำคำพูดคนอื่นผิดๆมาพูดครับ อายเขาครับล้านเปอร์เซ็นต์แต่ก่อนนี้ พันเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้เขาอย่าไปเป็นล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว พูดกันจัง โอ้ย ทำไมถึงเป็นคนอย่างนั้นครับ จำขี้ปากเขามาพูดเอาขี้ฟันเขามาดม ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยครับมันมีที่ไหน ต่อไปเป็นเบี้ยแก้ครับ ชิ้นนี้ก็ได้มาหลายสิบปีครับ ไปได้ที่งานประกวดพระ ผมก็ดูไม่เป็นหรอกครับ แต่เห็นเขาเลี่ยมไว้แบบนี้ มันเป็นเลี่ยมแบบโบราณครับ เป็นเงิน พับขอบ สมัยนี้ไม่ทำแล้วครับ ถ้าเขาจะเอาไว้ใช้งาน ถ้าไม่ดีจริงคงไม่ลงทุนเลี่ยมหรอกครับ รักแห้งทองเก่า น้ำปลอด ยังมีเขย่าได้ดังครับ เหมือนเดิมครับไม่ทราบที่ทราบครูบาอาจารย์ แต่รู้ว่าเก่าครับ เพื่อเดินทางเข้าป่าเข้า พง แขวนไว้ครับ เป็นเครื่องราง ชิ้นต่อไป น่าจะเรียกว่า ลูกสะกดนะครับ ปั้น ยาวลีลี กลมๆ คล้ายผลพุทราจีน อะไรแบบนั้น จุดสังเกตก็คือ รักเก่า รักร่อน แห้ง ไม่มันวาว ด้าน ของแบบนี้ ไม่ต้องไปถามใครหรอกครับ แท้แน่นอนอยู่แล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์พอครับ ไม่ถึงล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เช่นเคยครับก็ไม่ทราบหลวงพ่อไม่กล้า ไม่กล้าฟันธง ไม่กล้ายัดเยียด เอาเป็นว่าเก็บไว้ ถ้าเกิดสักวันหนึ่ง อาจจะมี ข้อมูลให้เราได้รับรู้ว่าเออเป็นที่ไหนเราก็ภูมิใจแล้วครับดีใจแล้วครับ ตอนนี้ เป็นของแท้ก็ดีใจแล้วครับ ต่อไปชิ้น สุดท้ายอันนี้รู้แน่นอนครับ เป็นสีผึ้งเขียว หลวงพ่อทาบ วัดกระบกขึ้นพึ่ง ระยองครับ กิตติศัพท์หลวงพ่อทาบ ใครๆก็รู้จักนะครับ ถ้าไม่รู้จักก็ไปหาศึกษาอ่านเอา ไม่อยากอธิบายมากครับ เดี๋ยวจะหาว่า แอบอ้าง โอ้อวดสรรพคุณ ลักษณะแบบนี้น่าจะทำออกมาจากวัดนะครับ ใส่หลอดแก้ว หุ้ม กระดาษแก้ว มัดด้วยเชือก มีสีผึ้งอยู่ สำหรับพกติดตัวครับ แถมมีการปิดทอง ที่หลอดแก้วด้วย เห็นแล้วก็ต้องเก็บครับ ไปพบเจอมา ดูลักษณะสีผึ้ง ใช่ครับ ไม่น่าจะเก๊ แต่ของปลอมก็มีนะครับ ของแท้สมัยก่อนเนี่ย ถ้าหัวไม่ขีดเนี่ยห้าร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นยังไงครับ ยังมีหลงเหลือให้แบ่งปันกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขอบคุณนะครับ สำหรับเครื่องราง ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ และพบกันใหม่ โชคดีทุกท่านครับ